สวัสดีครับผมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เดิมพันนะครับ วันนี้อยู่ค่าย Pretty Gaming นะครับ วันนี้ค่ายแปลกหูแปลกตานะ ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ โอ้โหคนนี้จี๊ดว่ะ เอาคนไหนดีครับ หนึ่งหรือคนนี้ดี เอาคนนี้ดีกว่านะครับ จัดไปนะครับ คนนี้ดีกว่า โอ้โห นี่เป็นไง ดูมุมกล้องนะครับ
แปด Banker มีแปดเสมอ
นี่ครับดูมุมกล้องมันจะแตกต่างจากค่ายอื่นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำนะครับค่ายนี้ครับ Pretty Gaming ผมแนะนำเลยนะครับ อยากให้ลองเล่นทุกคนนะครับ อยากให้ลองเล่นนะครับ อยากให้ลองเล่นนะครับ
กรุณาวางเดิมพัน
อยากให้ลองเล่นนะครับไม้แรกขอหยอดไปก่อนแล้วกันนะครับ
สิบวินาทีสุดท้าย
เราทุนสี่พันผมก็จะหยอด สักสิบเปอร์เซ็นต์ของทุนนะครับ ผมชอบเล่นค่ายนี้นะชอบเล่นนะครับ
หมดเวลาเดิมพัน
ผมว่ามันมันน่าเล่นดีนะ มันสบายหูสบายตานะครับ มีสาวๆให้มอง มีดูดิ มันจะสบายหูสบายตานะ ห้า เนิบไปหน่อย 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 สามสี่โอเค เตะโอเค สวย บวกครับ
Player มี แปด Banker มีสาม Player ชนะ
ผมต้องเปลี่ยนห้องก่อนนะครับ เมื่อกี้ลืมดูนะครับ โทษทีนะครับ โทษที โทษที ขอดูสาวแบบแจ่มๆก่อนนะครับ เรา เน้นสาวสวยนะครับ เราไม่เน้นห้องสวยนะครับ เน้นสาวสวยไม่เน้นห้องสวยนะครับ
กรุณาวาง
ไม้นี้จัดไปหลุมเลยครับ
สิบวินาทีสุดท้าย
หลุมนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะว่าชอบแทงอะไรนะครับ ถ้าผมอย่างนี้ผมชอบเล่นหลุมนะครับ
หมดเวลาเดิมพัน
อ่ะทุกคนมาดู โอ้โห มุมนี้ ถ้ากล้องแหงนนิดหน่อยนี่สวยเลยนะทุกคน เป๊ะ เออ สวย ต้องงั้นอยู่วะ
Player มี เจ็ด Banker มีแปด Banker ชนะ
สวยสวยสวยทุกคน เขาไพ่มันก็จะมันเหมือนกันนะผมว่านะครับ เขาไพ่ก็เหมือนเซ็กซี่เหมือนอะไรนะ ทุกคนต้องลองนะผมอยากให้ลองนะครับนี่ Pretty Gaming เลยครับ
กรุณาวางเดิมพัน
ใครสายลามกจกกระเปดนะครับ <laughs> เล่นได้นะครับ เล่นได้นะครับ อ่ะไม้นี้ขึ้นหลุมเหมือนเดิมนะครับ
ท้าย
แต่ในห้องไปแดงกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนเดียวเลยปะเนี่ย ดูดิ อ่ะ มาดิ มาดิ โสดให้รู้จักมาดิ
เวลาเดิมพัน
โอ้ย แดง เก้าแสนแปด นะทุกคนนะครับ banker หลักพันเองนะครับ เอ้ย player หลักพันเองนะครับ แดง เก้าแสนแปด ก็ต้องเปย์แล้วเนี่ย ก็ต้องเปย์แล้วเนี่ย เห็นไหม เก้าแสนแปด ก็โดนไปดิ ก็โดนไปดิ สวยครับ สวยครับ บวกสามไม้ติดนะครับ
Player มี แปด Banker มี Player ชนะ
สวยสวยสวยครับ บวกมาสามไม้แล้วนะครับ อันนี้ชื่อค่าย Pretty Gaming ทุกคนต้องลองนะครับ ผมอยากให้ลองนะ อย่ามัวแต่ไปเล่นอะไรแบบเดิมๆนะครับ คุณต้องลองเปิดโลกเปิดใจบ้างนะทุกคนนะครับ นี่ลองมาเล่นนะ บางคนยึดว่าบาคาร่าต้องเซ็กซี่นะครับ ผมบอกเลยไม่ไม่จำเป็นนะครับ บาคาร่าไม่จำเป็นต้องเซ็กซี่อย่างเดียวนะครับ ค่ายนี้ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ทุกค่ายดีกว่า พูดง่ายๆหน่อย ถ้าคุณรู้ รู้หลัก รู้จุด รู้เขาไพ่ รู้วิธีการเล่นนะครับ เขาเรียกว่าฉลาดในการเล่นดีกว่าทุกคนนะครับ ฉลาดในการเล่นดีกว่า เอ้าเราหน้าแปดมาอีกแล้วนะครับ น้องเพ่ยเพ่ยนะครับ นี่ชื่อนะครับ หน้าแปดเรามาอีกแล้วนะ ฝั่งนู้นบอด โอ้โห เราแต้มเดียว อย่าจั่วช้าหนู นี่ไงแปดหลังโดนเลยกู บ่นปุ๊บโดนปั๊บ จะ slow motion ไปไหนเนี่ยหนูฮะ
แปด Banker มีหนึ่ง Player ชนะ
มาต่อไปผมจะไปน้ำเงินนะครับ เพราะว่านี้มีเคยมีแดงหลุดมาอยู่นะครับ มันขึ้นสองสลับมันทุกคนนะ แต่เขาไพ่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีสองสลับเลยนะครับ เขาไพ่ก่อนหน้านี้สองสลับยังไม่ออกนะครับ โอ้ยข้างหลังนี่วุ่นวายจัดนะครับดู ข้างหลังนี่วุ่นวายกันจัดนะครับ เอาให้ไวให้ไว โอเค จัดไป dealer ใหม่นะครับ เขาไพ่มันจะใหม่ๆหน่อย สองสลับมาแบบนี้ครับ จัดไปเลยนะครับ
สิบวินาทีสุดท้าย
ทุนละมาสี่พันนะครับ ขอบวกสัก สักไปห้าหกพันนะพอนะ บวกสักพันสองพันพอนะครับ
หมดเวลาเดิมพัน
เออเจ็ดแต้มเลยสวยเว้ย อย่านะมึง โอเค เตะไปนะ เตะไปนะ เตะนะ เตะ เร็วดิ โอ้โห แม่งแปดหลังทุกคน
Player มี
อือหือแปดหลังมาไงวะเนี่ย
Banker มีแปด Banker ชนะ
แปดหลังมายังไงครับไม้นี้ เมื่อกี้เจ็ดแต้มผมว่าผมนิ่มมานะ มาครับไม้นี้ครับ ขอทบหน่อยครับ ทบหน่อยครับ โอ้โหเจ็ดแต้มเรายังโดนนะทุกคนเมื่อกี้ อ่ะไม่เป็นไรฮะ ลุยกันต่อ โอ้โหดูข้างหลังนี่นี่ดูดูดู มาเป็นมาเป็นก้อนเลยนะครับ นี่มันคือข้อดีของค่ายนี้นะ ผมว่ามัน มันนี่กว่าเซ็กซี่นะครับ มันว่าวิวกว่านะ โอ้โหหกแต้มมันสูงยังวะ โอ้โห เออ แม่งต้องงานอยู่วะ สวยครับ สวยครับ สวย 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 เออ นี่ตบมือให้ผมหน่อย เออ นี่กำไรขึ้นมาพันสองแล้วนะครับ กำไรขึ้นมาพันสองแล้วนะครับ ก็ต้องตามสองสลับไปทุกคนนะครับนะ มันมาแบบนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้เราหักเหเรา เราโชว์ความเก่านะครับ เราลงน้ำเงินไปรอบนึงแล้ว เราจะมาขึ้นสองสลับนะครับ สอง สิบ โอ้โหหนึ่งแต้ม เป๊ะ โอเค สู้ได้ครับแบบนี้พอสู้ได้อยู่ทุกคนนะ ขอหลังสวยๆวะ หลังสวยๆ โอ้โห หลังเตะมาไงนะครับ ลักษณะนี้แดงลงยาวแน่นอนทุกคน ขอให้แดงลงยาวเหมือนชุดนี้นะ ถ้าแดงลงยาวเหมือนชุดนี้เราเรานิ่มเลยนะ เอาจัดไป คู่ไม่ออกทีเว้ย ห้า เจ็ด โอ้โห โอ้โห โดนอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย กลับมาเท่าทุนแล้วนะครับ ตอนนี้กลับมาเท่าทุนแล้วนะครับ ไม้ต่อไปผมต้องโชว์วิชา โชว์วิชาลักจำนะทุกคนนะ ผมจะออินเก้าพันนะไม้ต่อไปนะนี่ เห็นไหมนี่ไหมครับ แดงมาหลุดน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไปแดง ก็ไปแดงต่อนะครับ อ่ะ ไม้นี้ครับ ถ้าบวกผมจะเลิกแล้ว ถ้าบวกก็กำไรพันหนึ่งนะ โอ้โหสอง อย่านะเว้ย เออ หกเจ็ดมา อื้อหือ ชิบหายแล้ว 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 โอ้โห ดูท่าหลับแน่เลยว่ะ เออ วู้ แม่งสะใจว่ะ เออ ต้องงั้นดิวะ เลิกดีกว่า เลิกดีกว่าทุกคน ไม่ฝืน ไม่ฝืนนะครับ เราเล่นเพื่อหากำไรนะครับ บวกเจ็ดแปดร้อยก็คือบวกนะครับนะ ขอให้บวกนะครับ เล่นยังไงขอให้บวกทุกคน บวกมันดีกว่าลบอยู่แล้วนะ ขอให้คุณบวกไม่กี่ร้อยมันก็บวกนะเนี่ย และผมประเมินแล้วว่าแม่งผมเล่นต่อเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นลงลงแน่ ผมเลิกดีกว่านะครับนะ ก็ลองดูทุกคนอยากให้ลองเล่นนะ มีค่าย Pretty Pretty Gaming นะครับ ค่ายนี้อยากให้ลองนะครับ นี่มันคือตรงนี้นะ เดี๋ยวเข้าให้ดู มันคือ มันคือตรงนี้นะครับทุกคนนะครับ แป๊บนึงนะ นี่ครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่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 พิตตี้พิตตี้แป๊บนึงนะครับ นี่ เข้าที่ casino ครับนี่ครับพิตตี้พิตตี้นี่คืนนี้นะครับ มีหมดเลยนะครับไฮโล รูเล็ตเสือมังกรบาคาร่ามีหมดนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะทุกคนนะครับ อยากให้ลองนะลองแล้วเป็นไงมาบอกผมด้วยนะมาบางคนบอกว่าค่ายนี้มันยากนะผมว่ายากง่ายมันอยู่ที่เราเราเลิกมากกว่าว่าเราถ้าเราได้กำไรไม้สองไม้เราเลิกเลยก็ได้นะถูกไหมครับเออ ยากไม่ยากขึ้นอยู่ที่ใจนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ช่องผมลาไปก่อนฝาก subscribe ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับนะ ลองดู Pretty Gaming นะครับ อยากเล่นเนี่ยผมปักหมุดให้ด้านล่างนะครับ คอมเมนต์คลิก กดคลิกลิงก์ไปสมัครกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวมารอดูว่าผมจะเล่นค่ายอะไรอีกนะครับนะ ไว้เจอกันนะผม สวัสดีครับผม